สวัสดีครับ ผมนาย Rattasat Nookaew สอฟสองทับหนึ่ง รหัสศูนย์หนึ่งสอง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะของนันทนาการ ลักษณะของนันทนาการคือกิจกรรมในช่วงเวลาว่างด้วยความสมัครใจ เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ผ่อนคลาย และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีลักษณะสำคัญคือ ต้องเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยความสมัครใจ มีรูปแบบหลากหลาย สามารถจัดได้ทุกที่ทุกเวลา และไม่เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อการเลี้ยงชีพ ลักษณะสำคัญของนันทนาการ กิจกรรมนันทนาการเกี่ยวข้องกับการกระทำหรือการเคลื่อนไหวของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา การฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือกิจกรรมอื่นๆ เวลาว่าง กิจกรรมนันทนาการทำในช่วงเวลาว่าง ซึ่งเป็นเวลาที่บุคคลเป็นอิสระจากการทำงานและการประกอบกิจวัตรประจำวัน ความสมัครใจ การเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการจะต้องเป็นความสมัครใจของผู้เข้าร่วมเอง ความสนุกสนานและความพึงพอใจ กิจกรรมนันทนาการควรสร้างความสุข ความเพลิดเพลิน และความพึงพอใจให้กับผู้เข้าร่วม การสร้างสรรค์ กิจกรรมนันทนาการควรมีคุณคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม เป็นประโยชน์ต่อสังคม กิจกรรมนันทนาการควรส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิต ตัวอย่างกิจกรรมนันทนาการ การเล่นกีฬา เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล ว่ายน้ำ การออกกำลังกาย เช่น การเดิน การวิ่ง การเต้นแอโรบิก การพักผ่อนหย่อนใจ เช่น การดูหนัง การฟังเพลง การอ่านหนังสือ ครับ ขอบคุณครับ